อย่า
สวัสดีครับ
มันคือสวัสดีครับ
จะเล่าเรื่องอะไรครับ
เรื่องผีเรื่องเก่าที่กำลังเล่าไม่จบเลย
เอาเร็วเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิ มันเป็นยังไง
สวัสดีครับผมชื่อธันวา ชื่อเล่นชื่อต่อครับ ตอนเรื่องมันเกิดขึ้นที่ผม ได้ไปกับพาแสงและลุงจืยทำงานบ้าน และทำห้างนั่ง
แล้วทำไมต้องลากเสียงยาวด้วยอ่ะทำไมไม่พูดดี
ก็ลากเสียงยาวเพราะว่าผีมันลากเสียงยาวไง
ๆเหรอ
มันไม่ได้ลากเสียงสั้น
อ๋อ
มัน ดูนะพอ มันทำเสียงยาวมาก จนถึงเราได้เลย
นี่ฟังพี่สาธุเล่าเรื่องผี
กระดิ่ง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  เสียงนั้น มันเริ่มแหกใกล้เข้ามา
ทำไม
ลุงเจ้ยและธันวาพาแสงเลยกระซิบกันกับว่า เอ๊ะพวกนั้นมาจากไหน
ผีมันหน้าตายังไงผีอะ
หน้าตาไม่ค่อยน่ากลัว
เหรอ
ว่า มันก็คือ
มัมอยู่บ้าน
ผีนั่นเอง ฝูงผี เราจะเอามันไปอยู่ด้วย ธันวากับพานแสงกับลุงเจ้ยจะเอามันไปอยู่ด้วย
เอาไปอยู่ด้วยทำไมอะจะเอาอะไรเลี้ยงมัน
โอ้ยไม่เอาอะไรเลี้ยงมันดิ
แล้ว
จับใส่กรงเอาปืนแย่เข้ามาในกรงยิงปัง
ยิงมันทำไมล่ะ
ก็เพราะว่ามันดื้อ
เหรอ
มันทำให้เราหนวกหูได้ เราก็เลยยิงมัน
แล้วมันจะเป็นอะไรหรือมันไม่ตายหรอกเพราะมันตายแล้วมันเป็นผีไม่ใช่เหรอ
เป็นผีก็ตายได้
เหรอ
กลับ ร่างมาเป็นคนก็ได้ ผีจะตึงๆก็ได้ เรื่องทีนี้เสียงนั้นก็เริ่มแหกไกลออกมา พอรุ่งเช้า พานแสงก็ปลุกลุงเจ้ยให้ตื่น พอมองไปอยู่ที่หมูป่า พอนั่งไปพอมองไป ข้างๆก็เห็นว่า ธันวาไม่อยู่แล้ว ก็เห็นก็มองขึ้นไปบนต้นไม้ ก็เห็นธันวา
ทำไมถึงมองลงไปต้นไม้
เพราะว่าธันวาหายไง
เอ้าธันวาอาจจะดำดินก็ได้ทำไมต้องมองบนต้นไม้
เอ้าเพราะว่าธันวาเป็นร่างนอนอยู่บนต้นไม้หนุ่ม
เหรอ
พาแสงก็นอนอยู่บนต้นไม้เช่นกัน
เหรอ
ลุงเจ้ยก็เช่นกัน
เหรอ
นอนอยู่บนต้นไม้อะ
อืม
เมื่อมองไปจุดที่หมูป่าลงมาตรงข้างแล้ว ก็เห็นว่า
หมูป่ามาแล้วหมูป่ามาแล้ว
มันก็ ไม่เห็นมีอะไร และรอยหยดเลือดใดๆ แม่ แม่ก็เลยบอกแม่
จ๋า
แม่
เดี๋ยวแม่ก็มาลูก
เล่นทีนี้ พ่อก็เลยรีบเดินลงจากเขา สาเหตุที่เรียกว่าป่าเรือไม้คู แล้วทีนี้ ลุงเจ้ยก็ได้พูด อะไรแปลกๆขึ้นมาว่า ไม่อยู่แล้วนะ
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่อยู่ล่ะ
ก็อยากกลับไปตรงข้างไงเผื่อมันค่ำไง
เหรอ
ไม่อยู่แล้วนะลุงเจ้ยไปก่อน พานแสงกับ ธันวาก็หันมาดู และเห็นว่าลุงเจ้ยไม่อยู่แล้ว
แลบลิ้นสิ
ก็เลย
แลบลิ้นสิ
แล้วทีนี้